น้องๆ คะ เรามาทำการลบกันค่ะ ลบบล็อก 8 ชิ้น มีบล็อกทั้งหมด 33 ชิ้น และลบออก 8 บล็อก เริ่มจากการลบหลักหน่วยก่อน ในหลักหน่วยมี 3 เราไม่สามารถลบ 8 หน่วยออกจาก 3 หน่วยได้ ให้กระจายหลัก 10 มาไว้ในหลักหน่วย โดย 1 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ในหลักหน่วย ตอนนี้ในหลัก 10 เท่ากับ 2 และหลักหน่วยเท่ากับ 13 เราสามารถลบช่องหลักหน่วยได้แล้วค่ะ13 ในหลักหน่วย ลบ 8 ในหลักหน่วย เท่ากับ 5 ขั้นตอนต่อไปคือการลบหลัก 10 ค่ะ 2 ในหลัก 10 ลบ 0 ในหลัก 10 เท่ากับ 2 มีบล็อกเหลือทั้งหมด 25 ชิ้น เพราะฉะนั้น 33 ลบ 8 เท่ากับ 25 ค่ะ ข้อถัดมานะคะ ลบบล็อก 16 ชิ้น มีบล็อกทั้งหมด 42 ชิ้น และลบออก 16 บล็อก เริ่มจากการลบหลักหน่วยก่อน เราไม่สามารถลบ 6 หน่วยออกจาก 2 หน่วยได้ ให้กระจายหลัก 10 มาไว้ในหลักหน่วย โดย 1 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ในหลักหน่วยค่ะ ตอนนี้ในหลัก 10 เท่ากับ 3 และหลักหน่วยเท่ากับ 12 เราสามารถลบช่องหลักหน่วยได้แล้วค่ะ 12 ในหลักหน่วย ลบ 6 ในหลักหน่วย เท่ากับ 6 ขั้นตอนต่อไปคือลบหลัก 10 ค่ะ 3 ในหลัก 10 ลบ 1 ในหลัก 10 เท่ากับ 2 มีบล็อกเหลือทั้งหมด 26 ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้น 42 ลบ 16 เท่ากับ 26 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การลบ เรามาหาผลลัพธ์ของ 46 ลบ 19 กันค่ะ เราไม่สามารถลบ 9 หน่วยออกจาก 6 หน่วยได้ ให้กระจายหลัก 10 มาไว้ในหลักหน่วย โดย 1 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ในหลักหน่วยค่ะ ตอนนี้ในหลัก10เท่ากับ 3 และหลักหน่วยเท่ากับ 16 เราสามารถลบช่องในหลักหน่วยได้แล้ว 16 ในหลักหน่วย ลบ 9 ในหลักหน่วย เท่ากับ 7 ขั้นต่อไปเรามาลบหลัก10กันค่ะ 3 ในหลัก10 ลบ 1 ในหลัก10 เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น 46 ลบ 19 เท่ากับ 27 ค่ะ